นี้จะพามาดูงานทำสี อย่างวงนี้เลย ก้านทำสีโวกส่วนขอบทำสีชา เป็นไง สวยอีกแบบนะ มาต่อด้วยชมพูเลย นานๆทีจะมีให้เห็นนะ ก็สวยไปอีกแบบนึง หรือจะเป็นแบบสีนี้ดำเคลือบด้าน ด้านแบบนี้โดนใจอะบอกเลย ถ้าชื่นชอบสีเคลือบด้านต้องเป็นสีดำนี่แหละ โดนใจมาก หรือจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแบบนี้ที่ร้านเรียกว่าน้ำเงินเกล็ดนะคะ แต่สีจะเข้มกว่าสีเก้าอี้หน่อยนะ ไม่ต้องตกใจ มาต่อกันด้วยงานกลึงเงาสีส้มกันบ้าง เป็นไง แบบจี๊ดๆเลย โดนใจอีกแบบนึง ถ้าชื่นชอบงานทำสี อย่าลืมนึกถึง Max Express Service นะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย